โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน Map All Star Tower Defense กันอีกแล้วนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอัดต่อจากในส่วนของตัวละครแม็กเจลแลนนั่นเองนะทุกคน แล้วก็จะเป็นตัวละครตัวสุดท้ายที่อยู่ในส่วนของอัปเดตครั้งนี้นั่นเองนะทุกคน อืมก็เนี่ยตัวละครที่เราจะมาทำการรีวิวก็คือบาโซโลมิวคุมานั่นเองเนาะก็มาจากเรื่อง One Piece ทั้งคู่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ skill ของคุมะแล้วก็เอฟเฟกต์ท่าทางต่างๆของเจ้าคุมะนั่นเอง เห็นเขาบอกว่าในส่วนของเจ้าคุมะเนี่ยเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าดีที่สุดแล้วในอัปเดตครั้งนี้นั่นเองนะ ซึ่งเป็นระดับ ห้า ดาวนะทุกคน แม็กเจลแลนเป็น ห้า ดาว แล้วก็คุมะ ห้า ดาวนะ อ่า ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นตัวละคร ห้า ดาวที่ดีกว่า หก ดาวอีกนะสำหรับคุมะนั่นเอง นี่มีอุ้งตีตรงนี้ด้วยนั่นเอง เออ ดูคาวาอี้เดสเลย นี่ตรงนี้เห็นไหมอ่ะ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปในชมคลิป อ่า รีวิวคุมะเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองเนาะ อ่ะ โอเค เราก็ไปดูในส่วนของ Effect Skill ของเจ้าคุมะกันเลยดีกว่า โอเคนะทุกคนเราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ก็มาเลือกในส่วนของด่านดาวนาเมกกันอีกเช่นเคยนะ เออ เป็นด่านที่คุ้นชินที่สุดละ ก็เดี๋ยวเราจะวางในส่วนของคุมะเนี่ย น่าจะได้ในส่วนของ wave ต่อไปนะ เพราะว่ามันต้องใช้เงิน หกร้อย ในการที่จะวางเจ้าคุมะนั่นเองเนาะ อ่ะ มันก็ต้องรออีกสัก wave หนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวรอให้ด่านเนี่ย skip ไปก่อนนั่นเองนะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของคุมะเนี่ยก็ไปค้นหามานิดหน่อยเนาะว่ามันใช้เงินเยอะนะในการอัพพอสมควร ก็อาจจะใช้ในส่วนของบลูมาช่วยอัพด้วยนั่นเองนะ เออ เดี๋ยวก็ขอทำการวางเจ้าคุมะก่อนแล้วค่อยทำการฟาร์มนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ย อ่า ไม่น่า lag อะไรใช่ไหมเลือดสามสิบ สามสิบ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่สบายมากนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวรอให้ด่าน wave หนึ่งเนี่ยผ่านไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน wave ต่อไปเลย โอเคทุกคน skip wave เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะวางคูมาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ระยะวงเป็นอย่างนี้ก็วางไว้ตรงนี้ อืม นี่ประมาณนี้เลยนั่นเองนะ นี่ก็คือในส่วนของ Effect Skill การโจมตีของคูมะนั่นเอง ในส่วนของผลปีศาจของคูมะเนี่ยก็คือผลนิคิวนิคิวนั่นเองนะ ผลการผลักจะใช้ปุ่มเนื้อที่มือผลักวัตถุ หรือแม้แต่มนุษย์ให้ไปยังสถานที่ที่คิดไว้ อ่ะ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าคูมะเนาะ นี่ ประมาณนี้นี่เอฟเฟกต์รูปร่างหน้าตานางก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าบาโซโลมิวคุมะเลเวลหนึ่งเนี่ย damage จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะ วิวางทันหรือเปล่าวะอ่าทัน โอเค เกือบไปละสำหรับคุมะเลเวลหนึ่งเนาะ damage จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะ cooldown สี่ ระยะการโจมตี ยี่สิบสี่ นั่นเองเนาะ เป็นการโจมตีรูปแบบ เอ โอ อี ที่ต้องปรับการตั้งค่า รู้สึกว่าการโจมตีเหมือนนางจะกระทืบเท้าก่อน ชึบ แล้วก็นี่ปล่อยไปนั่นเองเนาะ ปล่อยเขาเรียกว่าปล่อยนี่ผลักออกไปนี่ ประมาณนี้เลยปล่อยอุ้งมือออกไป อ่ะ แล้วก็การอัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ยจะใช้เงิน ห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองนะ สำหรับค่าสถานะเนี่ยคือค่า range เนี่ยจะเพิ่มสองเนาะ ขออัพก่อน โอเค ค่าสถานะเพิ่มสอง คือระยะการโจมตีเนี่ยเพิ่มไปสองเนาะ ไม่ลด cooldown บวก damage ไปอีก สองร้อยเจ็ดสิบห้า damage นั่นเอง สำหรับเจ้าคูมะอันนี้เนี่ยก็เป็นค่า ground นะ แล้วก็ชื่อในเกมคือ Tyrant นั่นเองทุกคน โอเค เรามาทำการอัพอีก ห้าร้อยห้าสิบ หรือว่าอัพบูมาก่อนดี น่าจะยังไหวอยู่นะ งั้นอัพบูมาก่อนละกันเนาะ อ่ะ โอเค นี่ขอให้ดูในส่วนของ skill อีกสักรอบนึง นี่ นี่ประมาณนี้เลย ในส่วนของ Powerful ก็มาแล้วสินะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการอัพเจ้าคุมะ wave ต่อไปละกัน โอเค เงินมาแล้ว เดี๋ยวเราจะอัพให้ดูเลยละกันเนาะ มา ห้าร้อยห้าสิบ อ่ะ โอเค ระยะวงกว้างขึ้น มีให้อัพอยู่หลายขั้นพอสมควรสำหรับเจ้าคุมะ damage ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า นะ cooldown สี่ ระยะการโจมตีเพิ่มจาก ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบหก นั่นเอง เป็นการโจมตีรูปแบบ เอ โอ อี อยู่นั่นเองที่ต้องปรับการตั้งค่าเนาะ อัปเกรดขั้นต่อไป อัปเกรดเข้าขั้นที่สองเนาะ จะใช้เงิน หกร้อย นั่นเอง ค่าสถานะเนี่ยที่จะเพิ่มก็จะเพิ่มค่า range หรือระยะการโจมตีไปอีกสองเนาะ ไม่ลด cooldown บวก damage ไปอีก สามร้อยสามสิบสาม damage นั่นเองสำหรับเจ้าคุมะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราอัพบูมาพันห้าก่อนแล้วค่อยอันนี้ละกัน อ่ะ โอเค ในส่วนของคุมะตอนนี้ก็ให้เป็นขั้นหนึ่งไปก่อน ขอให้โจมตีในส่วนของเจ้าตัว powerful ได้ก็พอ เพราะว่า cooldown นางเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้นานมากนะ สี่วิก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่ โอเค ใกล้จะหกร้อยแล้วทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะ ห้าร้อยสามสิบสาม ตัวนี้จะได้หกร้อยไหม อุ้ยขาดอีกยี่สิบบาท ขาดอีกนิดนึง โอเค ไหนดูซิ ไหวอยู่ทุกคน ไหวแบบ easy มากๆ โอเค หกร้อย อัพไปเลย นี่ โอเค ตอนนี้ damage ของคุมะจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด นั่นเองนะ cooldown สี่ ระยะการโจมตีจาก ยี่สิบหก เป็น ยี่สิบแปด นั่นเองเนาะ โอเค อัปเกรดเข้าขั้นที่สามเนี่ย จะใช้เงิน หนึ่งพันสามร้อย นั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของค่าสถานะเนี่ย คือมีให้บวกลบเยอะอยู่เหมือนกัน สำหรับค่าสถานะเนี่ย อันแรกเลยก็คือระยะการโจมตี วงระยะการโจมตีบวกลบไปสี่นั่นเองนะ ก็คือลบ อ่า เขาเรียกว่าลดค่าระยะวงเนาะ ให้เหลือจาก ยี่สิบแปด เป็น ยี่สิบสี่ นั่นเอง แล้วก็บวกเวลาวินาทีเพิ่มไปอีก หนึ่ง วินั่นเองเนาะ บวก damage ไปอีก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง damage และบวกท่า Pet Burst นั่นเองเนาะ Pet Burst เหรอ อันนี้ก็น่าสนใจแฮะ แต่ขอทำการอัพบูมาก่อนนะ อ่ะ ใช้เงินเท่าไหร่นะ หนึ่งพันสามร้อย ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในส่วนของท่า Pet Burst เนี่ย หน้าตารูปร่างเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ หนึ่งพันสามร้อย อันนี้ก็จะเป็นค่า ground อยู่นะทุกคน อ่า ยังเป็นค่า ground อยู่ ไหนดูสิ ขาดอีกไม่กี่บาทนะ เออ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งเนาะ หนึ่งพันสาม พันสาม พันสาม โอเค ไป อัพไปเลย พันสาม ก็วางบูมา โอเค อึ๊บ อ่ะ ไหนดูสิ นี่ประมาณนี้เลย นี่คือท่า Pet Burst นะ นี่ นี่ปล่อยแบบว่า เขาเรียกว่าอุ้งตีนไว้แบบ บึ้ม อย่างนี้เลยนั่นเองนะ ระยะคือแบบว่า skill กว้างแบบว่าใหญ่มาก นี่ นี่ประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะ อ่า damage ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะ cooldown ห้าวินาทีนะ เพิ่มมาหนึ่งวิ แล้วก็บวกเขาเรียกว่าระยะการโจมตีสิ ไม่คือแบบว่าลดไปจาก ยี่สิบแปด เป็น ยี่สิบสี่ แล้วนั่นเองนะ อ่า ลดไปสี่เนาะ แล้วก็การอัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงิน สองพันสามร้อยห้าสิบ นั่นเอง แล้วก็ค่าสถานะเนี่ยที่จะเพิ่มก็จะเพิ่มระยะการโจมตีไป ยี่สิบแปด นั่นเอง บวกเวลาวินาทีเพิ่มไปอีก หนึ่ง วิเนาะ แล้วก็บวก damage ไปอีก สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด damage นั่นเอง แล้วก็บวกท่า Pet Shock นั่นเองนะทุกคน อ่า เดี๋ยวเรามาดูซิว่าท่า Pet Shock จะเป็นยังไงเนาะ สองพันสามร้อยห้าสิบ อืม อู้ วงถือว่ากว้างขึ้น อู้อู้ อู้อู้ อู้ Jesus โอ้ แล้วก็พออัพเป็นขั้นที่สี่เนี่ย มันโจมตีแอร์ได้นะ นี่เห็นว่าค่าสถานะเปลี่ยนจากค่า ground เป็นค่าแอร์แล้ว เฮ้ย เจ๋ง เป็นตัวโจมตีแอร์ คือในส่วนของการอัปเดตครั้งนี้เนี่ย มีตัวที่สามารถโจมตีตัวแอร์ได้สองตัวก็มีในส่วนของลูฟี่ร่าง Snake Man นะ ถ้าอัพเนาะเยอะๆ แล้วก็ในส่วนของเจ้า อ่า คูมาเนี่ย บาโซโลมิวคูมาอัพเข้าขั้นสี่ก็จะสามารถโจมตีตัวแอร์ได้ อันนี้ก็คือวงระยะการโจมตีนะ คือโอ้โห โจมตีถึงตรงนี้ได้อะแล้วก็วงในส่วนของการโจมตีเป็นรูปแบบ แอล อี Circle นั่นเอง วงคือแบบกว้างโคตรๆเลยต้องใช้ว่ากว้างโคตรๆนะ เห็นปะอย่างใหญ่เลยอะทุกคน อ่ะ โอเค damage ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ ห้าร้อย ห้าร้อยแล้วล่ะ ห้าพันยี่สิบแปด นะ damage นะ ห้าพันยี่สิบแปด นะทุกคน ไม่ใช่ ห้าร้อย นะ damage ห้าพันยี่สิบแปด cooldown หก วินาที และก็บวกเขาเรียกว่าระยะการโจมตีเนี่ยเพิ่มมาเยอะมาก ตอนแรกประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ป่ะ หรือ ยี่สิบแปด จำไม่ผิดแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยระยะการโจมตี ห้าสิบสอง เป็นการโจมตีรูปแบบ แอล อี Circle นะ จะเข้าขั้น สี่ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน สองพันเจ็ดร้อยสิบ นั่นเอง ค่าสถานะเนี่ย ค่า range จะเพิ่มไปถึง สิบ เนาะ บวกเวลา cooldown ไปอีก สี่จุดห้า วินาที โอ้ และบวก damage ไปอีก สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ damage นั่นเอง ก็ถือว่าน่าจะประมาณ สิบจุดห้า วินะ ต่อการโจมตีครั้งหนึ่ง ขอทำการอัพไปเลย สองพันเจ็ดร้อยสิบ นี่ มันก็ระยะการโจมตีก็กว้างขึ้นนะ แต่ว่าเวลาการโจมตีจะนานขึ้นนั่นเองด้วยนะ อืม ตอนนี้ damage จะอยู่ที่ แปดพันสองร้อยสอง นั่นเองนะ cooldown สิบจุดห้า วินาที ระยะการโจมตี หกสิบสอง นั่นเอง อัปเกรดขั้นสุดท้ายใช้เงิน สามพันสามร้อยห้าสิบ นั่นเอง แล้วก็ค่าสถานะเนี่ยที่จะเพิ่มก็จะเพิ่มค่า range ไป สิบ นั่นเองเนาะ บวกเวลา cooldown ไปอีก สี่จุดห้า วินาที และบวก damage เข้าขั้นสุดท้ายอีก สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง damage นั่นเองสำหรับเจ้าบาโซโลมิวคุมะ ทำการอัพขั้นสุดท้ายเลยเนาะ สามสามห้าศูนย์ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นวงโดยรวมของเจ้าคุมะนั่นเอง โห ถ้ามาอยู่ตรงนี้คือครอบทั้ง map อะ เอาจริงๆ วงกว้างมาก แล้วก็เป็นการโจมตีรูปแบบใหม่ แอล อี Circle แล้วคือดูระยะของมันดีทุกคน นี่ อย่างกว้างอะเออ แต่ว่าเวลาการโจมตีของคูอ่าคุมะเนี่ย มันนานขึ้นนั่นเองนะ จากตอนแรกประมาณ สี่ วิได้ แต่ก็เพิ่มมาแบบว่าเยอะพอสมควรเลย สี่ แล้วก็ หก วิ แล้วก็เป็นมาเป็น สิบห้า วินะ ซึ่งถือว่านานอยู่พอสมควร แต่ damage โดยรวมของคุมะเนี่ย แค่เลเวลหนึ่งก็ปาไป หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ นะ cooldown สิบห้า วิ แล้วก็ระยะการโจมตีเนาะ สูงสุดเนี่ย เจ็ดสิบสอง นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โคตร โคตรโกงอะ่ะ ถือว่าโคตรโกงไหมก็ถือว่า ถือว่าดีกว่า หก ดาวบางตัว อ่ะ ถือว่าดีกว่า หก ดาวบางตัว เป็นตัวที่แบบว่าโจมตีตัวแอร์ได้ แล้วก็โจมตีตัวยืนพื้นได้นะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โอเคอยู่จริงๆสำหรับเจ้าคุมะ แต่ขอทำการอัพก่อน เหมือนจะอันนี้หรือเปล่า อ่ะ ขอแบบเป็น last โอเค โอเคสำหรับการรีวิวในส่วนของบาโซโลมิวคุมะก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองนะ เป็นตัวที่ดีที่สุดที่ได้ทำการอัปเกรด อัปเดตมานะทุกคน เออ อัปเดตมาในครั้งนี้นั่นเอง เป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนั่นเองเนาะ อ่ะ แล้วก็ Effect Skill สวยมากๆ ยอมรับเลยสำหรับว่าชอบคุมะเนาะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะ